เอาล่ะครับก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง Cat Toilet กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิวคลาสหมาป่านั่นเองนะคลาสหมาป่าเดียวดายนะ ซึ่งคลาสนี้เนี่ยสามารถ ทำ damage ได้ 0.9 นะ แล้วก็วิ่งเร็วได้คูณ 2 นะ ในเวลาตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันดีกว่านะนั่นก็มีบทบาทใหม่เข้ามาถึง 3 บทบาทนะนั่นจะมีบทบาท อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม แล้วก็บทบาทนี้เป็นบทบาท ที่สามารถใช้เบนโจในการฮิวได้นะ ไปเราลองไปเล่นกันดีกว่าอุ้ย อย่าบังดิ ไป ซึ่งมันจะใช้ความสามารถนี้ได้ในตอนกลางคืน damage ก็จะแรงมากขึ้น ซึ่งถ้าใช้เปรียบเสมือนก็เหมือนเอาแวมไพร์มาผสมกับ เหมือนเอาแวมไพร์มาผสมกับไพโรเลอร์ไม่ใช่เอาแวมไพร์มาผสมกับ ไอ้ survivalist นะ นะ โอเค เราเริ่มแล้วมา รอสักแป๊บหนึ่งโอเค มาละ เราจะไป ขายทองกันดีกว่าไป ซึ่งไอ้ตรงระบบการซื้อขายเปลี่ยนไปด้วยนะ ระบบการซื้อขายเปลี่ยนไปด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังเล่นอยู่นั่นแหละ ตอนที่ยังไม่อัปเดตนะ แล้วพอผมตายปุ๊บกดเล่นตามใหม่ปุ๊บไอ้ตรงที่ซื้อปืนนี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเว้ย เนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างงี้ ก็ดีนะสะดวกดี แต่ว่าแบบเก่าสะดวกกว่า มันหยิบยากนะนี่เราก็แค่หยิบของที่เราต้องการมาใส่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเลย50 บาทอะ เราก็จะไปกดตรงนี้ได้นี่กดตรงนี้เห็นไหม แล้วในเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมซื้อปืนเลยซื้อปืน แล้วนี่เว้ยมันจะทำให้สะดวกขึ้น แต่ว่ามันจะ ลำบากตอนหยิบนะ ตอนหยิบเนี่ยจะลำบากหน่อย โอ้ย มาอันนี้นี่นะ ที่จริงอะมีของขายเยอะเลยแหละนี่มีขวานด้วยไม่ใช่ pickaxe มี pickaxe ด้วย ชื่ออังกฤษมันเขียนว่าขวาน อันนี้เท่าไหร่30 บาทโอเค คือปกติเนี่ยผมก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะ แบบ ไม่ได้ซื้อตัวนั้นมาแต่ว่าอยากให้แบบมีของขายตั้งแต่เริ่มเกม ผมก็คิดแบบนั้นแหละแล้วมันอัปเดตมาจริงๆด้วย คือผมอยากให้มันแบบอัปเดตแบบมีขวานขายตอนเริ่มเกม มีดาบขายตอนเริ่มเกม pickaxe ขายตอนเริ่มเกมอะ ตอนหน้าล็อบบี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เพิ่มมาจริงๆนะ นะเดี๋ยว รอ ตอนนี้ผมตัดมาอีก ทีแล้วนะ อันนี้ผมตัดมาตอนที่ใกล้มืดนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันวิ่งเร็วเห็นไหม เออเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกลางคืนละ มันวิ่งเร็ว อันนี้ผมตัดมาจะได้ไม่ ลำบากเผาให้หมดเลย เออ มาเราลองไปตอนกลางคืนนั่นแหละ เพราะว่าอยากรู้ความสามารถของมันว่าวิ่งเร็วขนาดไหน คือมันวิ่งเร็วมากอะเหมือนแวมไพร์เลย คือถ้าเทียบความโหดเนี่ยผมคิดว่าหมาป่าน่าจะโหดกว่าแวมไพร์นะ เห็นไหมมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีควัน ปกติจะไม่มีนะ ไป let's go เดี๋ยว <laughs> ขับรถไปเรื่อยๆ ขับรถไฟ ดูรอบๆด้วยนะ นี่มีบ้านมีบ้านมีบ้าน โจดก่อนเลยไป โอ้ย เร็วเกินปีนหลังคาไปเลย อันนี้มันคืนซอมบี้ด้วยนะนี่ สามทีตายปกติพวกนี่ ต้องหลายทีหน่อยถึงจะตายนะอุ้ยอะไรหมาป่าเหรอ หมาป่าธรรมดาแน่ๆเลย ลากไอ้นี่ไปให้มันกินดีกว่าไป มาหนูอยู่ไหนเนี่ย ชวนก่อนเลยชวนก่อนเลยเดี๋ยวเก็บของก่อน น่าจะไม่มีอะไรสำคัญแล้วแหละไหนมาช่วยตีดีกว่ามาแตกเดี๋ยวแตกเลย เก็บเก็บ โอ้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  ใช้ปืนก็ตะโกนยิงไม่โดนนะ ไม่ดูอ่ะ น่าจะหมาป่าน่าจะหมดแล้วแหละ ไป ส่งหมาป่าไปคุ้มกันก่อนแล้วกัน เก็บมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะ อย่างน้อยมันเชื้อเพลิงเล็กๆน้อยๆโอ้ย หมาป่ากูเว้ย มา เก็บให้หมดโอ้ เนี่ยยิงปืนก็กูยิงไม่โดนเนี่ย เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเคไป ทีนี้เช้าแล้วปะ เช้าแล้วเช้าแล้ว ก็มีบ้าน อ้าว อันนี้คือบั๊กหรือว่าอะไรทำไมยังวิ่งเร็วอยู่ ทำไมยังวิ่งเร็วอยู่วะ น่าจะเดี๋ยวลอง ไม่รู้เรื่องเลยขอให้หมดครับขอให้หมดขอให้หมดขอให้หมด เอ้ยเดี๋ยวเหลือเอ้ยเผาถ่านด้วยว่ะเฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้โดนอะไร เอานี่ความเร็วลดลงแล้ว โอเคความเร็วกลับมาเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวทางผู้พัฒนาก็น่าจะแก้นะ แก้เรื่องที่ว่าเช้ามาปุ๊บมันวิ่งได้อยู่ แต่ว่าบทบาทนี้ก็โกงเลยนะคลาสนี้ ไปเราลุยกันดีกว่า นี่มีอันนึง ไป มันจะมีนี่ไหม ไม่มีนะ ไม่มีน้ำมันงูโอเคแล้วก็ ตัวนี้ไม่สำคัญหรอกมั้งเอาอันนี้ไปดีกว่า ลวดหนาม โอ้ติด คนอะไรเดินติดวะ โอเค เราก็ไปดูกันต่อเลยนะ ผมว่าเราจะลองไปบุกหมู่บ้านดูก่อน อาจจะลวดหนามลวดหนาม โอเค ผมจะบอกได้ให้นะว่าไอ้ตรงป้อมปืนเนี่ยมันถูก nerf ไปแล้วนะ มันถูก nerf ให้ เหลือ75นัดนะ เอามาดูบ้านนี้กันดีกว่าว่ามีไหม <coughs> ไหนดูซิบ้านนี้มีอะไรบ้าง ปึ๊บ มีแค่ เชื้อเพลิงเอาเชื้อเพลิงไปเผาหน่อยดีกว่า เอาทำเป็นเชื้อเพลิงดีกว่ามา มีซอมบี้ไง แปลกแฮะ3บ้านแล้วไม่เจอซอมบี้เลย เจอซอมบี้แค่คืนซอมบี้ นู่นแหละโจรปะ นั่นแหละโจร ตั้งเป็นแนวตั้งเห็นเลยโอเคเอาเป็นแนวนอนละ อ่ะ เป็นแนวตั้ง ตอนนี้ยังไม่มืดนะเรางั้นเราก็ไปดูกับโจรดีกว่า อีกนานหน่อยกว่าจะมืดยิงยิงยิงเอาดิเอาดิ โอเค เดี๋ยวเราโจรไปตีกันดีกว่านี่ลากมาลากมาถือ เอาติดตรงไหนดีตรงนี้ กล้องมันบังนิดนึง โอเคบังหายบังละ โอเคมา มันงู แล้วก็เปิด เดี๋ยวไปตอนหมู่บ้านดีกว่า ไปหมู่บ้านเลย ไป มี6,000 เมตรนะ เดี๋ยวลองปรับกราฟิกหน่อยสิ กราฟิกเนี่ยไม่ค่อยปรับเพราะว่าแบบมันแหลกไงเล่นในมือถือ ก็ไม่ ปรับค่าปรับประมาณ3ดูดิ3ก็ไม่ได้แหลกมากนะถ้า2อะ2กลางๆนะ2ก็ยังดีอยู่2กลางๆ ไปสัก2แล้วกัน อยู่ข้างหน้าของซอมบี้ เฮ้ยเจ้าหน้าที่ธนาคารอยู่นั้นพอดีเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนเห็นท่าเดินของเจ้าหน้าที่ธนาคารเปลี่ยนไปด้วยนะ ใช่วะเออเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารไอ้นี่เปลี่ยนด้วย นะเจ้าหน้าที่ธนาคาร อืม อืม โอ้นี่ มันเปลี่ยนนะถ้าเดินเปลี่ยน เออ เอาเลย มามีกระสุน อีกนัดนึงเราปิด ไม่ตีมาไป ยิงลูกไปกระสุนเปล่าๆนะ ไปตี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 ไปคือพวกซอมบี้นี่เปลี่ยนโมเดลรูปร่าง เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนท่าเดินให้รูปร่างเปลี่ยนโอเคมืดแล้วคือฟ้าผ่าด้วยได้อยู่เออ โอเคตอนนี้อุ้ยซอมบี้มาเยอะเลย เฮ้ยอย่ามาด้วย มีคลาสหมาป่านะคลาสหมาป่านะนี่ อันนี้วางก่อนเอ้ย โอเคไอ้หมาป่านี่ก็หิวเลือดเร็วนะตอนกลางคืนหิวเลือดเร็วอยู่ มันมา5 6เอ้ย5 1ไม่5 6 5 1 3 6เอาเฮ้ย อันนี้5 6เอาเฮ้ยชีวิต 5 6 เอ้ย 5 1 3 6 5 โอเค เลยไม่ได้ โอเค เนี่ย แล้วมี อันนี้แค่หนึ่งอันเองเหรอ มีบอลแค่หนึ่งอันเองเหรอ เอามาเก็บพวกนี้ก่อน เก็บมา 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 อาจจะมีแค่แต่นิดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยพอดี ไหนดูสิฝั่งนู้นมีอะไรบ้างไป ไม่มีอะไรนะ มีซอมบี้มาหนึ่งตัว มาได้เข้าได้เปล่าเข้าได้เปล่า มาเมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเฉยเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีปืนอยู่ด้วยเออลืมไปว่ามีปืนนี่นี่ หาเดี๋ยวไปกัน <coughs> เจ็บคอ อันนี้นี่จะเรียกใครนี่ไปโอ้ย เฮ้ย เอ้ยไม่มีปืนอ่ะเรียบร้อย ตุย <laughs> โอ้ ลืมมีปืนเฉย แต่ผมชอบลืมมีปืนนะ เออ ตัดมันตอนนี้ ก็นี่นะคือบทบาทแวมไพร์นะใครอยากให้ผม รีวิวบทบาทไหนเนี่ยก็บอกมาได้เดี๋ยวผมไปเก็บบอลก่อนตอนนี้
คาบนี้แค่50บอลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วย วันนี้ไปละ บ๊ายบาย